La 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 Cha la la in the afternoon Friday. Hi guys. สวัสดีค่ะทุกๆคน วันนี้ครัว Chanita Nix Everything Made with Love and Do small thing for great love. Today Chanita Nix Channel will show you how to make coconut caramel to put on grilled banana. วันนี้จะมาสาธิตการทำน้ำราดกล้วยปิ้งนะคะ อุปกรณ์หรือว่าวัตถุดิบที่เราต้องการใช้มีดังนี้ Thing we need: Palm sugar น้ำตาลมะพร้าวนะคะ In America, the palm sugar, they make look like brown sugar. ในอเมริกานี้ก็หาได้อย่างนี้ค่ะ เป็นน้ำตาลมะพร้าวเหมือนกัน แต่ว่าเขาทำเหมือนน้ำตาลทรายแดง แล้วก็ น้ำมันมะพร้าว is coconut oil for brush on the grill. Coconut oil, we use it but on the grill. เอ่อน้ำมันมะพร้าวค่ะ เอาไว้ทาบนเอ่อกระทะเหล็กนะคะ กระทะกริลเหล็ก แล้วก็มีเอ่อกะทิ Coconut milk. In America, we lucky to have coconut milk in the can. แล้วก็เอ่อน้ำผึ้ง honey is cute honey in a bear shape. We have we have uh, this in the kitchen. ในอเมริกานี่นะคะ น้ำผึ้งเขาจะขายในขวดน่ารักมากค่ะ เป็นรูปหมี แล้วก็เกลือป่น เป็นเกลือทะเลป่นนะคะ แล้วก็มี butter เนยจืด เป็นเนยแท้นะคะ ไม่ใช่มามามาการีน It's not margarine, it's a real butter. And you need a salt water.
แล้วคุณก็ต้องมีน้ำเกลือนะคะ We put water and one teaspoon salt in little bowl for brush on banana during grill. เรามาเริ่มทำเรามาเริ่มทำซอสกันเลยค่ะสำหรับใช้กับกล้วยปิ้งนะคะ Let's get start. เราตั้งหม้อ เปิดไฟเลยนะคะ ตั้งหม้อแล้วก็เปิดไฟ ใส่กระใส่กะทิลงไป อันนี้ใส่ลงไปบ้างแล้ว แล้วก็ใส่น้ำมะพร้าวอ่อนลงไปนะคะ ในปริมาณที่เราต้องการ แล้วก็ใส่น้ำตาลมะพร้าวลงไปค่ะ แล้วก็คนรอให้มันเดือดนะคะ คนไปเรื่อยๆค่ะ รอรอให้มันเดือด อาจจะใช้เวลาประมาณ เจ็ดนาทีถึงสิบนาทีนะคะ ระหว่างที่รอนี้เราก็มาปอกกล้วยกันค่ะ กล้วยที่เราใช้จะเป็นกล้วยน้ำว้านะคะ ต้องเอาไปล้างให้สะอาดซะก่อน ต้องคนเอาไว้ค่ะ จะได้ไม่ไหม้นะคะ ต้องคนเอาไว้จะได้ไม่ไหม้ แล้วระหว่างที่รอให้มันเดือดนี้เราก็ใส่เกลือลงไปนิดหน่อย วันนี้อากาศร้อนใจร้อนค่ะ ใส่อะไรลงไปรอไม่ได้ค่ะ เดี๋ยววิดีโอจะหมดเวลา เราตั้งตั้งไฟกลางนะคะ ถ้าไฟแรงแล้วมันจะเดือด คิดว่าเริ่มจะร้อนแล้วล่ะค่ะ เริ่มจะร้อนแล้ว คนไปให้กะทิกระป๋องที่เทจากกระป๋องละลายนะคะ คนไปเรื่อยๆ คนไปเรื่อยๆนะคะ คนไปเรื่อยๆ ชีวิตในต่างประเทศนี้จะว่าง่ายก็ง่าย จะว่ายากก็ยาก เรื่องอาหารการกินไม่เหมือนในประเทศไทยอะค่ะ อย่างกะทิเนี่ย อยู่เมืองไทยเราก็ได้กะทิสดๆหอมๆ แต่ที่นี่ก็จะมีกะทิหลายยี่ห้อหลายแม่ ที่ขายในซูเปอร์มาร์เก็ต แต่ถ้าเราซื้อในตลาดซูเปอร์มาร์เก็ตที่เอ่อที่ขายอยู่ในในเมืองนะคะ local store เอ่อ coconut milk very expensive. If you go to Asia market in the big city, coconut milk, the same brand, the same weight, you get cheaper, the same cheaper and same quality. กะทิเริ่มแล้วก็น้ำคาราเมลเริ่มร้อนแล้วนะคะ เราก็จะได้ยินเสียงมันเดือด ก็ใส่น้ำผึ้งลงไปนิดหน่อยค่ะ ประมาณสองช้อนโต๊ะ เพิ่มความหวานที่เป็นธรรมชาติ แล้วเราก็ต้องคนไปเรื่อยๆ คนไปเรื่อยๆ ถ้าเราอยากให้มีความหอมของเนย ถ้าเราอยากให้มีความหอมของเนย เราก็ใส่เนยลงไปหน่อยนะคะ ประมาณ เอ่อ หนึ่งช้อนโต๊ะ ใส่ลงไปประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะ You put uh, some butter in the boiling coconut milk, about one tablespoon, and put uh, honey. Then we put earlier, then keep stir in a pot. แล้วก็คนไปเรื่อยๆนะคะ จนกระทั่งมันเหนียว Then you keep stir the caramel we making until it get thick. Just be patient. ต้องอดทนแล้วก็พยายามหน่อยนะคะ อยู่ต่างแดนอยากกินกล้วยปิ้ง <laughs> อยู่ต่างแดนอยากกินกล้วยปิ้ง ก็ต้องอดทนหน่อยนะคะ แต่เราจะไม่จะไม่เคี่ยวให้มันแตกมันค่ะ พอเป็นน้ำเหนียวเหนียวอย่างนี้ เหมือนดูเหมือนกับจะเหนียว Look like it's almost done. It's get little bit thicker.
We take about a couple more minutes. I think it should ready. อีกประมาณสอง หนึ่งถึงสองนาทีก็น่าจะใช้ได้แล้วนะคะ เดือดขึ้นมาเป็นฟองแล้วเดือด ดูเหมือนจะเดือดจัด Now it's boiling. I think it should ready to use with banana. Then we turn stove off. Let it rest. Now เรามาปิดต้องมาปิดไฟก่อนนะคะ เพื่อความปลอดภัย Safety first. Turn stove off first. ปิดไฟแล้ว ก็มาดูกันว่ามันหอมหวานขนาดไหน นี่นะคะ หน้าตาน่ากินเลยทีเดียว พักไว้ก่อน แล้วมาเจอกันคลิปหน้าค่ะ ขอเทใส่ ในถ้วยแก้วนี้ไว้ก่อนนะคะ เพื่อสะดวก เวลาเราย่างกล้วยเสร็จแล้ว เราจะได้เทราดกล้วยได้สะดวกเลยค่ะ เพราะว่าที่ปากถ้วยอันนี้ มันเป็นปากที่แหลมห้อยลงมาอย่างนี้นะคะ ไม่ทราบว่าจะเรียกว่าอะไรดี The we we pour in this cup is re is ready and easy to pour on grilled banana. See you next time when the grilled banana ready. สวัสดีค่ะ พบกันคลิปหน้านะคะ หลังจากที่ย่างหรือปิ้งกล้วยเสร็จแล้ว บายค่ะ วิดีโอ กดไลค์ กดแชร์ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะคะ และกด subscribe เพื่อที่จะได้ และเพื่อที่จะได้ไม่พลาดวิดีโอต่อไปช่วยกดกระดิ่ง ติดตามด้วยค่ะ บ๊ายบาย